เหลืออีกวาดรูปผู้หญิง
อืม
เพราะเราเป็นผู้หญิงไง
ใช่
เราวงผู้หญิงก็คือวาดผู้หญิง
อืม
เราคงเห็นหนูเป็นผู้หญิง นี่ค่ะมันอ่อนแค่นี้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่อเยอะนิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไร เราจะต้องเปิดเพลงเสียงดังหรือเสียงเบา
เสียงเบาค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วเราก่อนนอนเราต้องแปรงฟันไหมคะ
แปรง
ถูกต้องค่ะ
โอ้มันโลแค่นี้เยอะนิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ย
อืม สวยเลย
คือมัน
ต่อไปต้นไม้
ต้นไม้สีเขียว
ต้นไม้สีเขียว
อ๋อ คือแบบนี้เหรอ
ใช่ ต้นไม้สีเขียว
เมื่อกี้ให้กี่คะแนนเนี่ย
10 Green สีอะไร green อะ
Green เขียว
Yellow
Yellow เหลือง
Red
Red แดง
White
White ขาว
Black
Black ดำ
Pink สีชมพู
สีชมพู
Orange
Orange
สีอะไร Orange อะ
Orange
สี
สี
ส้ม
สีส้ม
Blue ฟ้า
ฟ้า
ว่าวันสัปดาห์หนึ่งมีอะไรนะ ทำให้ฟังหน่อย
สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สองวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง
ถูกต้อง
เมื่อกี้หนูหาไม่เจออะ หาไม่เจออะ
ลองหาดีๆ สิคะ เดี๋ยวหาให้ค่ะ
ไม่ต้องหา